ยิงเลเซอร์เสร็จปั๊บต้องหลบแดดดีๆ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดำ ยกหน้าโดยไม่ต้องผ่า
โอ้โฮ
อะไรที่คุณหมอพลาสติกใช้ในการดึงหน้า
ค่ะ
เราสามารถยกตำแหน่งนั้นได้ เก็บหนังเกินๆของเราได้
อ๋อ ถุงใต้ตาย่น ๆ ๆ ๆ นี่คือเก็บได้เลยเหรอคะ?
เก็บได้ค่ะ
ดึงหน้าไม่ต้องผ่าตัด แถมยังรักษาแผลเป็นได้ด้วยเหรอคะ?
มีคนไข้ที่โดนไฟไหม้มา แล้วมันหดรั้งอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมันตึง ๆใช่ไหมคะเออ
มันตึงมันขยับข้อไม่ได้ใช่ไหม เราก็ไปยิงเลเซอร์เพื่ออย่างน้อยเนี่ยทำให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้น มันก็จะทำลดความทรมานทางจิตใจ ยิ่งใครมีแผลเป็นในตำแหน่งที่เราเห็นต่อหน้าแล้วมันเป็นเหมือนเป็น
อืม มัน
ความไม่มั่นใจ เสียความมั่นใจ เสียบุคลิกอะ
ค่ะ
มันก็จะช่วยได้ให้ดีขึ้นคือเลเซอร์เจาะผิว
โอ้โฮ
พอดู
เจาะผิว
อ่า ใช่
ตึก ๆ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  ลงไปอย่างงี้เหรอคะ?
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ สอนสวรรค์ผู้วิจิตรนะคะ ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Beauty Check by Apex Podcast นะคะ ชวนทุกคนมาเช็คให้ชัวร์เรื่องใกล้ตัว and Beauty นะคะ แหมปัจจุบันเรื่องของ เอ ไอ นวัตกรรมต่างๆ ก็ทำให้ชีวิตของเราสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เรื่องของการรักษาการแพทย์การดูแลความงามบอกเลยว่ามันจะมีการเปลี่ยนโฉมนะคะ อย่างพวกเทรนด์ของการที่จะแบบว่าใช้ผลิตภัณฑ์ out แล้วค่ะ เพราะว่าทาง Apex นะคะ ก็มีเลเซอร์ขั้นสูงจะเปลี่ยนโฉมวงการความงามในอนาคต เรื่องการดึงหน้าต่างๆเนี่ยนะคะ หรือว่ายกต่างๆ ไม่ต้องผ่าตัดแล้วค่ะ โอ้โห เรื่องเนี้ยอยากรู้มากๆ เดี๋ยวพูดคุยกับคุณหมอโจ้ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะ
อยากรู้เหลือเกินค่ะเพราะว่าแหมเรื่องของการต้องไปผ่าตัดต้องไปอะไรมันมีแผลแล้วก็สวยไม่สวยเราก็ไม่รู้เนี่ย
ค่ะ
เราก็เลยอยากจะรู้ว่าปัจจุบันมันมีเทคโนโลยีแบบนี้เลยเหรอคะคุณหมอ
ค่ะ ก็คือตอนนี้เรามีเทคโนโลยีขั้นสูง
อุ๊ยตื่นเต้นค่ะหมอ
ของเราเราเรียกว่า ตัวใหม่เราเป็นเครื่องเลเซอร์ตัวใหม่ค่ะ เราชื่อว่า
ค่ะ
UltraClear ค่ะ
UltraClear ยังไงบ้างคะ
เครื่องเนี้ยค่ะ เขาเรียกว่าหรืออีกชื่อหนึ่งเป็นชื่อ Cold Laser แล้วพูด Cold Laser มันคือเลเซอร์ความเย็นเนาะ แต่ทีนี้เราก็จะดูว่า
ค่ะ
เอ๊ะ แล้ว Cold Laser ล่ะ มันต่างจากเลเซอร์ตัวเก่ายังไงบ้าง
เออ ค่ะ
ในอดีตค่ะ ไม่ว่าเราจะยิงเลเซอร์ตัวที่แบบว่ากระชับรูขุมขนหรือว่ามีแผลเนี่ย
อืม
มันจะต้องมีความร้อนเกิดขึ้น
โอ้ ใช่ ทำแล้วรู้สึกว่ามันผ่าวไปหมดแล้วแบบเอ๊ะ
มันผ่าไปหมด
มันไหม้หรือเปล่าคะหมอ
โดยปกติเนี่ยเลเซอร์พวกนั้นจะมีความร้อน แต่ตัวเนี้ยจะไม่ออกความร้อน
อา
อ่า ความร้อนมันจะน้อยมากๆ ซึ่งความร้อนที่จะเกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
มันจะทำให้ลดความเสี่ยงของการเกิดรอยดำหลังการเลเซอร์
อา อันนี้คือข้อดีอืม
ใช่ เพราะว่าเนื่องจากประเทศไทยอากาศค่อนข้างร้อนเนอะแล้วก็มีโดนแดดเยอะถูกไหมคะ
ค่ะ
มันก็มีความเสี่ยงของการที่แบบ เอ้ยยิงเลเซอร์เสร็จปั๊บต้องหลบแดดดีๆ
อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดำ
ค่ะ
อ่ะ อันนี้มันก็คือลดความเสี่ยงของการเกิดรอยดำได้อันนี้คือส่วนหนึ่งเลย
อา
ทีนี้สำหรับตัว UltraClear เนี่ย มันดียังไงก่อน หลักๆเนี่ยมันมีหลายโหมดมากเลยขึ้นอยู่กับ เอ่อ โปรแกรมที่เราจะใช้
อา
แต่ที่เราจะใช้เนี่ยรู้สึกว่าเรา มันพอหมอใช้รู้สึกว่ามันว้าว
ค่ะ
ก็คือว่าเป็นตัวเลเซอร์ตัว ตัวโหมดที่ชื่อว่า Coring
Coring อ๋อ
อ่า Coring คือการยกหน้าโดยไม่ต้องผ่า
โอ้โฮ เดี๋ยวนี้คือไม่ต้อง ไม่ต้องไปลุ้นแล้วว่าจะสวยหรือไม่สวย สามารถใช้เครื่องเลเซอร์ตัวนี้ ในการที่จะทำให้หน้าเรายกขึ้น ยกตรงไหนได้บ้างคะคุณหมอ?
อ่า โดยปกติ อา หมอใช้คำว่า อะไรที่คุณหมอพลาสติกใช้ในการดึงหน้า
ค่ะ
เราสามารถยกตำแหน่งนั้นได้ เก็บหนังเกิน
อ๋อ
ๆ ของเราได้
หนังใต้ตา หรือว่าตรงแบบว่าโซนตรงนี้ที่มันเป็นถุงใต้ตาย่น
ถุงใต้ตา
ๆ ๆ ๆ นี่คือเก็บได้เลยเหรอคะ?
เก็บได้ค่ะ ก็เริ่มตั้งแต่ อะ เริ่มคิ้วก่อนเลย อะ หมอดึง เราดึงคิ้วได้ใช่ไหม
ต้องดึง
อะ เราดึงคิ้วได้มาปุ๊บ
ค่ะ
หนังตาเกินถูกไหมคะ หนังตาเปลือกตาพอเราเริ่มอายุเยอะมากขึ้น
ค่ะ
หนังตาเราเริ่มแบบ
อืม
ตก เริ่มเป็น ฮูด
มันจะทำให้ เอ่อเราอาจจะมอง
ดุน
มองไม่เห็นใช่ไหมคะ มันจะปิด
ใช่แล้วก็มันจะทำให้ดูเหนื่อย ดูเศร้า
ค่ะ
อะ เราก็จะเก็บหนังตา เปิดหางตาขึ้นมาเก็บถุงใต้ตาขึ้น
อืม ค่ะ
ยกกรอบหน้า
โอ้โฮ
ยกแก้ม แล้วก็เก็บเหนียงกรอบหน้าค่ะ
อืม แล้วในส่วนของที่การดึงขึ้นไป
ค่ะ
ดึงหน้าไม่ต้องผ่าตัด แถมยังรักษาแผลเป็นได้ด้วยเหรอคะ?
ใช่ค่ะ ตัวนี้มันมีโหมดค่ะ คือเอาง่าย
ค่ะ
ๆ เลยว่า มันสามารถรักษาได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นแผลเป็นนูนเนาะ คีลอยด์ก็ได้
อ๋อเป็นคีลอยด์ได้ด้วย
แผล พ ไฟไหม้ก็ได้ หรือว่าแผลที่มันดึงรั้ง
อ๋อค่ะ
เช่น แบบพี่โดน อาจจะมีคนไข้ที่โดนไฟไหม้มา แล้วมันหดรั้ง อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมันตึง ๆใช่ไหมคะเออ
มันตึงมันขยับข้อไม่ได้ ใช่ไหม เราก็ไปยิงเลเซอร์เพื่ออย่างน้อยเนี่ยทำให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้น
โอ้ อืม
ทำให้รอยแผลเป็นอันเนี้ยเขาขยับตัวได้มากขึ้น หรือแม้กระทั่งคุณแม่หลังคลอด คุณแม่หลังคลอดบางคนเขามีแผลเป็นรอยผ่าเนาะ
ค่ะ
แล้วมันดึงรั้งที่หน้าท้องด้านล่าง อันนี้ก็สา สามารถช่วยได้เช่นกันค่ะ
โอ้โฮ เรียกว่าครอบจักรวาลเลย แล้วก็ตอบโจทย์กับคนที่ อ่า อาจจะเป็นผู้สูงอายุที่มี มีหนังเยอะ ๆนะคะ
อาใช่ค่ะ
รวมไปถึงใครที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุมา หรือว่าเป็นแผลเป็นคีลอยด์นี่มันเครียดนะคะ เครื่องนี้สามารถที่จะช่วยได้เต็มที่เลยอืม
ใช่ค่ะ ซึ่งในอดีตอะค่ะ เราจะบอกว่าวิธีการรักษาแผลเป็นน่ะ
ค่ะ
เราเริ่มที่ หนึ่ง นะ ทายา
โอ้ เราไม่รู้มันจะหายหรือเปล่า แล้วก็อืม
ใช่ไหมเราเริ่มที่แบบ เราเริ่มที่ทายาก่อน
ค่ะ
พอเราเริ่มที่ทายาเสร็จปั๊บ เอาทายายังไม่ดีขึ้น ถ้าเกิดคีลอยด์อะ ฉีด ฉีดยา ต้องมาฉีดยา
ฉีดให้ให้มันยุบ
ให้มันยุบลง แล้วก็มันก็เริ่มแบนลงนิดหนึ่งแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
อะ ก็ต้องมาฉีดเรื่อย ๆ อยู่สักพักหนึ่งเพื่อทำให้มันแบบไม่โตขึ้นก่อน
อืม ค่ะ
หลังจากนั้นเสร็จปั๊บ เราก็จะมีการผสมผสานกับการเลเซอร์ เพื่อทำให้ความที่มันนูน ความแข็งมันนิ่มลง เพราะเราไม่ได้อยากมีแผลเป็นเนาะ
ค่ะ อ้อ
เราก็อยากจะทำให้มันนิ่มลง ซึ่งพวกเนี้ยไม่ว่าจะเลเซอร์หรือฉีดยาก็ตาม เราต้องใช้จำนวนครั้งที่ค่อนข้างหลายครั้ง
อาจจะเป็น สิบ ครั้งขึ้นไป
ใช่ค่ะ อันเนี้ยข้อดีของมันก็คือ หนึ่ง เราทำทิ้งได้แป๊บเดียวไม่นาน
อืม
สอง พอเรายิงได้แป๊บเดียวมันแทบไม่ค่อยเจ็บเลย
เออ
อ่า แล้วข้อ สาม ก็คือว่าแทนที่มันใช้เวลาจำนวนครั้งในการรักษาค่อนข้างน้อย
ค่ะ
ถึงครั้งหนึ่งก็เริ่มเห็นผลที่ชัดเจนแล้ว
อืม
อืม มันก็จะทำลดความทรมานทางจิตใจ ยิ่งใครมีแผลเป็นในตำแหน่งที่เราเห็นต่อหน้าแล้วมันเป็นเหมือนเป็น
อืม มัน
ความไม่มั่นใจเสียความมั่นใจ
อืม
เสียบุคลิกเหมือนกัน
ค่ะ
อันนี้ก็จะช่วยได้ให้ดีขึ้น
โอ้โฮ โอ้โฮ นี่เรียกว่าเป็นความหวังใหม่เลยนะคะ สำหรับคนที่เกิดปัญหาแบบเนี้ย แล้วมันก็คือเป็นการแก้ปมในชีวิตของเขาได้อย่างหนึ่งด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วหลักการทำงานของตัวเครื่องเนี้ย ก็ยังนึกไม่ออกเหมือนกันว่ามันจะไปช่วยตรงไหน มันจะไปหดกระชับต่าง ๆ เพื่อให้เกิดแผลเป็นเนี่ยมันจางลงยังไงบ้างคะ การทำงานของเขาอะค่ะ
เกิดเริ่มหลักการทำงานของมันก่อน โดยตัวเนี่ยเอาสำหรับการยกกระชับก่อน เอาง่าย ๆ เลยอะค่ะ มันคือ เอ่อ ถ้าเกิดเรียกเป็นภาษาไทยอาจจะฟังดู ดู น่ากลัวนิดนึงคือเลเซอร์เจาะผิวฟังดู
ค่ะ เจาะผิว
อ่าใช่
ตึก ๆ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  ลงไป อย่างงี้เหรอคะ?
ใช่ค่ะ มันจะเป็นเหมือนการเจาะผิว แต่ว่าการที่เราเจาะผิวอะค่ะ เป็นการสร้างผิวที่เอาผิวหนังอันเล็กๆออกไป แล้วพอผิวหนังอันเล็กๆออกไปใช่ไหมคะ มันก็จะเกิดการหดตัวขึ้นเรื่อย
อ๋อ หมายถึงว่าเราเก็บผิวหนังบางส่วนลงไปที่มันเกิน
ๆใช่
มันก็เย็บ ๆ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 เข้าไปด้วยเลเซอร์ตัวนี้
ใช่มันจะหดค่อยๆหดใช้เลเซอร์ยิงไปเพื่อให้มันหดตัว
อ๋อ
พอมันหดตัวปั๊บมันก็หนังเราก็กระชับขึ้นหดตัวมันก็คือการหลักการง่ายๆเลยคือเหมือนแบบเราสร้างให้มันแผลเล็กๆแล้วให้มันหดตัวขึ้นร่างกายสร้างใหม่ขึ้นพอมันหดตัวดีขึ้น
อ๋อ อืม ค่ะ
หน้าก็จะยกขึ้นกระชับขึ้น
โอ้โฮ อา แล้วมาที่เรื่องของแผลเป็นบ้าง อ่า เดี๋ยวขั้นตอนการทำงานของเครื่องนี้ในการรักษาแผลเป็น
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ?
หลักการมันจะคล้ายๆกันเลยค่ะ คือการเหมือนเป็นการที่เราเจาะไปที่บริเวณชั้นผิวที่เราต้องการ
ค่ะ
แล้วก็จะทำให้เกิดการสร้างคอลลาเจนใหม่
อืม
เอ่อสร้างทำให้แผลเป็นมีการเรียงตัวใหม่เกิดขึ้น
ค่ะ
ในช่วงตอนนี้ค่ะ เราอาจจะใส่ยาเพื่อทำให้ลดการทำงานของแผลเป็น ทำให้แผลเป็นมีการดึงรั้งน้อยลง
อ๋อค่ะ
มันก็จะช่วยเสริมฤทธิ์การทำให้เลเซอร์ดีขึ้น
แล้วแผลเป็นชนิดไหนบ้างอะคะที่เราจะใช้เครื่องตัวนี้ได้?
แผลเป็นนูนทั้งหลาย คีลอยด์ต่างๆ hypertrophic scar
ทุกบริเวณของร่างกายได้หมดนะคะ
ใช่ค่ะ ทำได้ทุกบริเวณของร่างกาย
ค่ะ
ทุกช่วงอายุ
อ๋อ
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นผิวคนผิวเข้มผิวแดงผิวขาว
ค่ะ
ทำได้หมดเลยค่ะ
อืม เครื่องนี้มันมีโหมดของการทำงานเนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะ?
เอ่อเอาง่ายๆหมอขอแบ่งเป็นสองสามกลุ่มก่อนละกัน
ค่ะ
กลุ่มแรกคือกลุ่ม clearing อ่ะก็คือเหมือนเป็นแบบเผยผิวใส
อืม อันนี้ก็กลุ่มเป้าหมายคือ อ่า อาจจะเป็นคนทำงาน หรือว่าสาว ๆ อะไรอย่างงี้นะคะ
ใช่อยากได้หน้าสว่างๆอยากแบบกระชับผิวนิดนึงอยากให้รูขุมขนกว้างให้มันดีขึ้นอ่าแบบหน้าใสขึ้นอันนี้คือกลุ่มแรกกลุ่มที่สองค่ะก็คือกลุ่มที่เราเราคุยกันก็คือกลุ่มที่เป็นพวกกลุ่มยกกระชับโดยดึงหน้าโดยที่ไม่ต้องผ่าตัด
ค่ะ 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 อืม อันนี้คือกลุ่มที่เริ่มมีอายุ
อ่าจะไม่มีอายุก็ได้แต่ว่าเราเริ่มแบบเอ้ยมีหนังเกินเกินละไม่มั่นใจเราเริ่มมีร่องแก้มร่องน้ำหมากแต่ว่าเรายังไม่อยากรุนแรงไปถึงขั้นดึงหน้านะ
อืม ไม่มั่นใจ ค่ะ ค่ะๆอืม
อ่ะอันนี้ก็สามารถใช้เครื่องนี้ได้แล้วก็เก็บคอเก็บตรงคอเหี่ยวๆต่อมาก็คือกลุ่มแผลเป็น
อืม ค่ะ อืม
ทีนี้แผลเป็นก็ได้ตั้งแต่ว่าแผลเป็นนูนเอ่อแผลเป็นที่เกิดจากไฟไหม้หรือแผลเป็นต่างๆอันนี้ใช้ได้หมดเลยอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ล้มได้หมดเลย
อืม ค่ะ คุณหมอคะ UltraClear เนี่ย ทราบว่าเรื่องของการดูแลเรื่องสิว
ค่ะ
รอยดำรอยแดงนี่คือเขารักษาได้ไหมคะ?
จริงๆรอยดำรอยแดงอาจจะยังไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่
ค่ะ
แต่สิ่งที่ UltraClear ตอบโจทย์ได้ดีคือพวกหลุมสิวแผลเป็นจากสิวค่ะ
อา
อันนี้จะตอบโจทย์ ซึ่งในอดีตนะคะถ้าเกิดเราสามารถเข้าใจเรื่องหลุมสิวก่อนหลุมสิวในทั่วไปเนี่ยเราแบ่งเป็นสามกลุ่ม
ค่ะ
กลุ่มแรกคือ box scar จะเห็นเป็นเหมือนแบบเป็นอันเล็กๆแล้วก็เป็นร่องขึ้นมาอันนั้นเรียก box scar
อืม ค่ะ
อันที่สองคือ rolling แล้วก็อันที่ สาม ที่รักษาค่อนข้างยากก็คือ Ice Pick ทีเนี้ยกลุ่มเนี้ยในอดีตที่ผ่านมาเลเซอร์ในอดีตเนี่ยสามารถรักษากลุ่ม Box Scar กลุ่ม rolling ได้ดี แต่ยังไม่มีเลเซอร์ตัวไหนที่สามารถรักษากลุ่ม Ice Pick ได้ดี
อืม
ทีเนี้ยเราอ่ะจะเอาเลเซอร์ตัวเนี้ยมาใช้ในการรักษากลุ่ม Ice Pick ได้ดีขึ้น ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นหลุมสิวแบบไหนก็ตาม
ค่ะ
เราก็สามารถดูแลได้หมดอะค่ะ
คือมันก็ทำให้คนที่เขาไม่มั่นใจกับการที่แบบเป็นหลุมสิว บางคนก็แบบว่าเยอะเต็มหน้า
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปรักษาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งกับเลเซอร์เนี้ยหมดไปตั้งเท่าไร
ใช่ค่ะ
แต่ว่าคราวนี้ก็คือสามารถที่จะทำให้ เอ่อ ผิวพรรณดีขึ้นเลยใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ เพราะว่าในอดีตเนี่ยเรา เอ่อ ในหน้าเราคนเราเวลาที่เรามีหลุมสิวเนี่ยมันไม่ได้มีแค่แบบเดียวเนาะ
อืม ค่ะ
ดังนั้นแบบ อ่า เราอาจจะรักษาได้ สอง ใน สาม ของกลุ่มสิว
อืมค่ะ
หน้าเราก็ดีขึ้นแหละ หน้าเราไม่ใช่ไม่ดีขึ้น
ค่ะ
หน้าเราก็ดีขึ้นสวยขึ้น
อา
แต่อันเนี้ยเราจะแก้ปัญหาทุกอันได้แล้ว เพราะว่าใน ในอดีตเนี่ยปัญหาที่เป็นปัญหายากของการเลเซอร์หลุมสิวก็คือกลุ่มปัญหา Ice Pick ซึ่งบางทีเราต้องใช้แบบ เออ แต้มกรดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งแบบ อ่า เราแต้มหลังแต้มกรดไปเนี่ยเราอาจจะต้องแบบเลี่ยงแดดนิดนึง เพราะว่ามีโอกาสเสี่ยงต่อรอยดำได้ง่าย
อืม
ในที่นี้ไม่ใช่ว่าแปลว่าเลเซอร์แล้วเราจะไม่ต้องเลี่ยงแดดนะคะ แต่ว่ามันจะสามารถก็ต้องเลี่ยงอยู่ดีค่ะแต่ว่าหมายถึงว่าเราสามารถใช้เลเซอร์ในการรักษาได้ทุกหลุมสิวละ
ยังไงก็ต้องเลี่ยง ค่ะ อา
อา
อะ เป็นความหวังแล้ว แต่ว่าบางคนก็ถามมา เออ เผอิญว่ามีฟิลเลอร์อยู่ในหน้า หรือว่าอาจจะแบบว่ามีเจาะอะไรต่ออะไร มีโลหะอยู่บริเวณใบหน้าตรงนี้นี่สามารถทำได้ไหมคะ?
ไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะ
เหรอคะ
ใช่ค่ะ
หลบได้เหรอคะคุณหมอ?
หลบได้ค่ะ ด้วยตัวเนี้ยค่ะ มันขึ้นอยู่กับความลึกที่คุณหมอเขาตั้ง
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเราไม่ได้ยิงลึกไปมากในการหดผิวหรือหดผิวหนังเราอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
เรายิงไม่ได้ลึกมากอยู่แล้ว ดังนั้นไม่ว่าจะมีความลึกของโลหะเนี่ย โดยปกติโลหะหรือแผ่นอะไรต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างอยู่ลึกอยู่แล้วมันไม่
อืม
มันไม่โดนอยู่แล้วค่ะ
ตอบโจทย์ไปทุกอย่างเลยนะคะ อา กลับมาที่เรื่องของแผลเป็นกันบ้าง บางคนกังวลเรื่องของแผลเป็นว่า
ค่ะ
เออ ก็มีแผลคีลอยด์ มีแผลผ่าตัดต่าง ๆ เนี่ย การดูแลอาจจะต้องบอกเขาก่อนว่า การดูแลก่อนที่จะไปทำบริการนี้ หรือว่าหลังการที่จะใช้บริการนี้ต้องดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ?
เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นเลเซอร์แบบไหน หมายถึงว่าทุกตัวของเราอะค่ะ เอ่อ เตรียมตัวเนี่ยเหมือนกันเลย ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเลย มาใช้ได้
เดินสวย ๆ หล่อ ๆ เข้ามาเลย
สวย ๆ หล่อ ๆ มา มาให้ล้างหน้าแปะยาชา
ค่ะ
หรือว่ามาทำแบบที่แผลที่
อ๋อ ค่ะ
แผลที่ตามตัวเนี่ยก็ทำได้หมดเลยค่ะ ที่ต้องดูแลเพิ่มก็น่าจะเป็นการดูแลหลังการทำเลเซอร์มากกว่า
ค่ะ ค่ะ
พูดถึงหน้าก่อนแล้วกัน โดยปกติอะค่ะก็สามารถ เอ่อ แต่งหน้าได้แล้ว หลังจากทำเลเซอร์ประมาณสัก
อืม
สอง วัน
ค่ะ
อ่า ก็ทาครีมกันแดดแล้วใช้เมกอัปปกปิดได้แล้ว แต่ว่าในช่วงแรกอะค่ะ สิ่งสำคัญเลยสำหรับการทำเลเซอร์กลุ่มนี้คือการให้ความชุ่มชื้นผิวที่เพียงพอ
Moisture ต่าง
Moisture เพียงพอต้องเข้าเราต้องหนักเพียงพอนิดหนึ่ง
ๆต้องเข้าแล้ว ค่ะ
ในช่วงแรกก็อาจจะต้องขอให้มันหนักก่อนนิดหนึ่ง
อืม
แล้วก็หลังจากที่แบบเริ่มแรกแล้วดีขึ้นแล้วเนี่ย อ่า อาจจะเริ่มเบาลงได้
อืม
ข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือเราต้องเลี่ยงแดด อ่า ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ค่ะ
ค่ะ
เพื่อลดความเสี่ยงของการเกิดรอยดำ
อ๋อ ถามส่วนตัวมัน มันเจ็บไหมคะหมอ เพราะว่าเลเซอร์ทีไรเนี่ยนึกทีมันก็รู้สึก รู้สึกได้นะคะ บางคนเขากลัวเจ็บ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า โดยส่วนตัวเนี่ยก็คือว่าตัวนี้สามารถแปะยาชา แล้วก็ความรู้สึกเนี่ยยังมีอยู่ในเกณฑ์ที่เราโอเคค่ะ ก็จะมีรอยเลเซอร์นิดหนึ่งค่ะ อยู่ในช่วงใช่ค่ะ
อ๋อ รอยเลเซอร์นิดหนึ่งอืม ไม่ต้องกังวลมากนะคะ
ไม่ต้องกังวลมากค่ะ
ค่ะ
เราสามารถใช้เมกอัปปิดได้ค่ะ
อา นี่ก็เรียกว่าทั้งแผลเป็น แล้วก็รอยแผล รอย เรียกว่ารอยสิว อย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ย ก็คือดีขึ้นได้
ใช่ค่ะถ้าเกิดลอง
อืม
พี่ไอลองเทียบดูว่า
ค่ะ
เลเซอร์หลุมสิวในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย บางคนแบบอาจจะต้องพักหน้าเป็นอาทิตย์ เห็นอาจจะมีเลือดสาดๆบ้าง
อือ ๆ ๆ
อันเนี้ยเบากว่าเยอะค่ะ
ค่ะ เรียกว่าเป็นรอยที่มันเกิดขึ้นมันจะมากน้อยแค่ไหน เผื่อบางคนกังวลต้องใช้หน้าคะ
เราสามารถ setting ได้ อันเนี้ยเรากับหมอคิดว่าเราสามารถบอกคุณหมอเขาได้ค่ะว่า
ค่ะ
เออ โอเค ถ้าเกิดเราจำเป็นต้องใช้หน้า
อืม
คุณหมอเขาจะได้ปรับพลังงานให้ได้
อืม ค่ะ มาที่เรื่องปัญหานี้บ้าง อาจจะปรึกษาส่วนตัวกันนิดหนึ่งกับคุณหมอค่ะ
ค่ะ
บางทีตาเนี่ยออกจะปรือ ๆ เริ่มหนังตาตก
ค่ะ
เครื่องนี้ช่วยได้ไหมคะ?
ได้ค่ะ โดยเฉพาะคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องหนังตาเกิน ๆ
ค่ะ
อ่า แล้วก็ถ้าเกิดแบบมาในอดีตเราอาจจะต้องแบบ ถ้าเกิดเริ่มมีปัญหาเรื่องหนังตาใช่ไหมคะอาจจะต้องไปผ่าตัด
ค่ะ ไม่อยากผ่า อะไรอย่างเงี้ย มีเยอะนะคะที่เขาไม่อยากผ่าตัด แล้วเขาก็จะแบบกังวลเรื่องของผลการผ่าตัด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เราก็เลยแบบว่า อา มันมีเครื่องตัวนี้ ซึ่งเครื่องตัวเนี้ยค่ะสามารถเก็บหนังตาเกินได้
อืม
ก็จะทำให้เปลือกตาค่ะของเราเปิดชัดเจนขึ้น
ค่ะ เปิดเปลือกตาได้ด้วย
ใช่ค่ะ มันก็จะทำให้ตอนแรกที่เกิดว่าก่อนเราทำเนี่ย
อืม
เราอาจจะรู้สึกแบบหน้ามันดูเศร้าๆ
ค่ะ
หมองๆ นั้น พอหนังตามันตกมันดูเศร้าๆ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
พอเราเปิดเปลือกตาขึ้นตามันก็จะดูสดใสขึ้น
อาแล้วตรงถุงใต้ตาคะคุณหมอ
ค่ะ
คุณหมอสามารถที่จะทำให้มันเบาบางลงได้ไหมคะ?
ก็ปัญหาเนี่ย คือถ้าเกิดในอดีตของการรักษาถุงใต้ตาเนี่ย เราก็จะบอกว่า
ค่ะ
เออ ตัวแรกเลยที่เราทำคือแนะนำไปผ่าตัดถุงใต้ตาหรืออาจจะมีการจัดเรียงถุงไขมันใหม่
ไม่ผ่าได้ไหมคะหมอ <chuckles>
อันนี้ก็คือนี่
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าตัวเนี้ยค่ะ เราก็สามารถหดถุงใต้ตาให้กระชับขึ้น
อ๋อ
แล้วก็ยังสามารถแก้ปัญหาคนที่มีริ้วรอยเล็กๆที่ใต้ตา สามารถหดหนังเกินๆ ที่มันหนังเกินๆแล้วหย่อนๆ ก็สามารถทำให้มันกระชับขึ้นแน่นขึ้นได้ค่ะ
โอ้โฮ อะ ตาผ่านไปแล้ว แล้วบริเวณกระเปาะแก้ม หรือว่าที่แบบมันเริ่มที่จะย้อยลงมา หรือว่าอาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่เขากังวลเรื่องนี้อะคะ แล้วก็ไม่อยากผ่าตัด
โดยเฉพาะผู้ใหญ่นะคะที่มีปัญหาหนังเกินๆ
ค่ะ
เริ่มมีร่องแก้มร่องน้ำหมากที่เริ่มชัดเจนขึ้น
อาค่ะ
เราสามารถหดกรอบหน้าให้ชัดขึ้น คนไข้ก็จะมีกรอบหน้าที่ชัดขึ้น แล้วก็หดหนังบริเวณนี้ได้ค่ะเหมือนเป็นเรียกว่าเป็นการยกกระชับโดยที่เป็นการดึงหน้าโดยที่ไม่ต้องผ่าตัด
อืม อ๋อ ไม่มีข้อแม้ คือใครก็ทำได้ สีผิวอะไรยังไงก็ทำได้หมดนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผิวขาวผิวดำ
อืม
จะเป็นเด็ก จะเป็นผู้ใหญ่ทำได้หมดเลยค่ะ
แล้วเป็นรอยที่เป็น เป็นฝ้า บาง ๆ อะไรอย่างเงี้ยคะ ช่วยได้ด้วยไหมคะ?
เอ่อจริงๆเนี่ยเราสามารถใช้ในพวกกลุ่มเม็ดสีได้บางกลุ่ม
ค่ะ
กลุ่มแรกก็คือพวกกลุ่มกระแดดอันเนี้ยอันนี้เราก็สามารถช่วยได้
ค่ะ อืม
แล้วก็จะเป็นพวกเป็นฝ้าที่เป็นฝ้าตื้นๆก็สามารถช่วยได้เช่นกันค่ะ
ค่ะ อา โอ้โฮ ก็เรียกว่าต้อง ต้องดูแลตรงนี้ ใน ในส่วนของใบหน้าเรียกว่าทำได้หมด แล้วก็ไม่ต้องไปพึ่งเรื่องของการผ่าตัดเลย
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลย แล้วก็ไปถึงลำคอล่ะคะคุณหมอคะ อันนี้คือความกังวลด้วย ไปถึงลำคอไหมคะ?
ไปถึงลำคอเลยค่ะ แล้วก็ไปถึงหลังหูเลยค่ะ หมายถึงเวลาเราดึงเนี่ยนะคะ เราก็ดึงตั้งแต่หน้านะคะ
ค่ะ
เราจะหน้าตึงคอเหี่ยวก็ดูไม่สวย
ใช่ค่ะ เครื่องนี้ก็จะดึงขึ้นมา
ก็เริ่มตั้งแต่ดึงคิ้วขึ้นไปแล้ว
นี่ไงสวยขึ้นเลย
สวยขึ้นเลยค่ะ
สวยขึ้นเลย อา
อ่า พอเราดึงคิ้วปั๊บเก็บหนังตานิดนึงกระชับถุงใต้ตา
ค่ะ
ดึงกรอบหน้า
ปรับหน้าขึ้น
เก็บเหนียง พอเก็บเหนียงเสร็จปั๊บดึงคอ
อา บางคนกังวลเรื่องของคอที่อาจจะเริ่ม เริ่มเหี่ยว หรือว่าถ้าคอเป็นชั้นแบบแนวขวางอะคะคุณหมอ
ชั้นขวางๆก็ช่วยได้ แต่สิ่งที่จะช่วยได้ดีคือชั้นย่นๆ
อืม อืม
ยับๆ ผิวที่มันดูยู่ๆ อันเนี้ย
ยู่ ๆ ย่น ๆ อะไรอย่างงี้ คือคือช่วยได้
ใช่
ถ้าว่าบางคนครีมเท่าไรหมดไป สาม กระปุกแล้วก็ไม่ช่วย
ใช่ค่ะ
ต้องมาที่ Apex ค่ะ
ค่ะ เราต้องมาค่ะค่ะ
พูดถึง เอ่อ สาว ๆ หรือว่าคุณผู้ชายที่ยังลังเลว่า เอ๊ะ จะศัลยกรรมดี จะไปผ่าตัดดี หรือว่าจะมาทดลองเครื่องนี้ดี อะไรที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่าคนนี้เหมาะกับการที่จะมาใช้เครื่องนี้คะ?
ข้อแรกคนจะเป็นคนที่แบบ เออ ยังไม่อยากจะศัลยกรรมแต่มีความกังวลอ่า
เออ คนกลุ่มนี้เยอะ ค่ะ
แล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะพักหน้า หรือว่าการศัลยกรรมเนี่ยมันก็ต้องลุ้นเนาะ ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอนะคะ
ใช่
เรื่องเลือกสถานที่นิดนึง แล้วก็คุณหมอที่มีฝีมือนิดนึงทั้งหมดเนี้ยเป็นปัจจัยที่ทำให้บางคนยังลังเลสำหรับการผ่าตัดอยู่
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็ อ่า บางคนไม่ อ่า ไม่อยากดมยา
ค่ะ
แล้วก็ไม่อยากที่จะพักฟื้นนานๆ เพราะหลังทำเสร็จปั๊บเราก็จะต้องเสียเวลาพักฟื้นนิดนึง
คือพอไปผ่ามันก็ไม่ได้ว่าสวยเลย อาจจะเดือน
ใช่ค่ะ
สอง เดือน หรือกว่าจะ สาม เดือนกว่าจะเข้าที่ใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ แล้วบางคนก็กลัวแผลเป็นจากการที่เราศัลยกรรมด้วย
อืม
เราก็เลยแบบ อะ ยังมีคนที่มี เขาก็มีความกังวลอยู่ อันนี้ก็จะตอบโจทย์สำหรับคนไข้กลุ่มนี้ว่า
ค่ะ
โอเค หนึ่ง ก็คือแบบ อะ ยังกังวลอยู่ สอง คือเป็นปัญหายังไม่เยอะ ยังไม่ถึงขั้นที่ต้องไปดึงหน้าเต็มๆนะ
ค่ะ คือบางคนอาจจะ
แต่ว่ายังมีความแบบกังวลเช่น ร่องแก้ม
อืม ๆ
ร่องน้ำหนัก หนังเกินกรอบหน้าไม่ชัด อันนี้ก็สามารถช่วยได้ค่ะ
เออ คือมันเป็นการชะลอการที่จะไปผ่าตัดดึงหน้า หรือว่าผ่าตัดใหญ่ใน
ใช่ค่ะ
ในชีวิต ซึ่งตรงนั้นก็อาจจะแบบ ห้าสิบ ขึ้นไปก็น่าจะพิจารณาทำ ใช่ไหมคะ แต่ว่าบางคนอาจจะแบบอยู่ในระหว่างแบบ
ใช่ค่ะ
สี่สิบ ต้น ๆ อะไรอย่างเงี้ย ถ้ายังไม่ถึงเวลา คุณหมอยัง
ยังไม่แน่ใจยังไม่แบบ
เออ
เอ้ย ยังไม่รู้จะทำดีหรือเปล่ายังแบบ
ค่ะ
ยังไม่พร้อมด้วยปัจจัยใดๆหลายๆอย่าง
ค่ะ
ก็อาจจะมาแนะนำทำเครื่องตัวนี้ก่อน
ๆ
เครื่องนี้ก็คือเป็นการดึงหน้าโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดค่ะ
มาที่ตัวเครื่อง UltraClear Laser อันนี้คือเป็น เอ่อ เทคโนโลยีที่เราไว้ใจได้ใช่ไหมคะ คุณหมอคะ?
ใช่ค่ะ ตัวเครื่องนี้นะคะ ได้รับมาตรฐาน ยู เอส เอฟ ดี เอ Approve ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ใช้ ทำการรักษาได้ตั้งแต่ชั้นหนังผิวหนังชั้นบน จนถึงผิวหนังชั้นล่างเนี่ย ซึ่งความลึกที่เราทำได้ค่ะ ตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า มิลจนถึง สี่ มิลลิเมตรค่ะ ดังนั้นเนี่ยมันสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะได้ความลึกขนาดไหนเพื่อดูแลชั้นผิวได้
อืม
อันนี้คือข้อแรกก่อนเลย ข้อที่สองเนี่ยก็คือว่าเนื่องจากเรามีมาตรฐาน ยู เอส เอฟ ดี เอ approve แล้วก็เครื่องนี้เรามาเป็นกลุ่มแรกของประเทศไทยเลย
โอ
ดังนั้นเนี่ยเราจะมีการแบบเรียกว่าพัฒนา
้
แล้วก็เรียนรู้กันเลยค่ะว่า
ค่ะ
มันเป็นยังไงบ้าง
โดยเฉพาะ อ่า แพทย์ก็ผ่านการอบรมในการใช้เครื่องนี้กันอย่างเรียกว่าคล่องแคล่วกันแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ปลอดภัยแน่นอนมั่นใจได้นะคะ
ใช่ค่ะ
กับการที่เราจะมาความสวยด้วยกันนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่แหละค่ะ เทคโนโลยี UltraClear Laser นะคะ สุดยอดนวัตกรรม ยกกระชับแห่งโลกอนาคต ก็ถือว่าเป็นทางเลือกใหม่สำหรับใครที่อยากจะรักษาความสวยความงามของเราให้อยู่กับเราไปนานๆ ดึงหน้าโดยยังไม่ต้องผ่าตัดนะคะ หรือว่าจะรักษาแผลเป็นมาที่ Apex ได้เลยนะคะ เพราะว่าตลอด ยี่สิบเก้า ปีค่ะ Apex ก็ถือว่าเป็นผู้นำนวัตกรรมเรื่องของความงามนะคะ อัปเดตเทรนด์ความงามเรียกว่าเราไว้ใจได้นะคะ แล้วก็แพทย์ผู้เชี่ยวชาญจะวางแผนการรักษาร่วมกันค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอโจ้ด้วยนะคะ ที่มาอัปเดตเทรนด์ในวันนี้กับเรานะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณพี่อายด้วยค่ะ แล้วก็
ค่ะ
สำหรับ อี พี หน้านะคะ Apex จะมาแนะนำเทรนด์อะไรใหม่ๆ ฝากติดตามกันได้ที่ Beauty Check by Apex Podcast ค่ะ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บายค่ะ คราวหน้าเจอกันความสวยความงามเราต้องมีนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ